สวัสดีครับ ผมตั้มอีซูซุเฮียบหงวนอุดรนะครับ วันนี้ เลือกงามยามดีนะครับ ลูกค้ามารับรถเครื่องยนต์ สองจุดสอง Isuzu Max Force นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่ตัวรถเลยครับผม ครับ รุ่นนี้เป็น Space Cab นะครับ หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสอง เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab เกรด S นะครับ ลูกค้าให้ แต่งแม็กนะครับ โหลดหน้าหนึ่งหลังสองนะครับ Space Cab เกรด S ถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เราจะได้กุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับผม ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง เกรด S นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบนี้เลยครับ ภายในกว้างขวางนะครับ โออาหรูหรานะครับ ตัวนี้เป็น Space Cab นะครับ ข้างหลังก็กว้างครับ นั่งได้สบายนะครับ หน้าจอ แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินโบฮีเมียน